ก็สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมนะครับมีพระมาแนะนำนะครับเนาะ องค์นี้เป็นพระสิบชาตินะครับกรุวัดกระชายเนาะ จริงๆกรุวัดกระชายเนี่ยก็จะมีเนื้อดินนะครับแล้วก็เนื้อชินนะแล้วก็เนื้อว่านนะครับนะองค์นี้ก็คืออ่าจัดว่าเป็นเพชรดำนะของวัดกระชายก็คือเป็นพระเนื้อว่านนะครับเป็นอ่า พระที่พบน้อยนะครับและหายากเนาะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ผมสังเกตนะแล้วก็ได้มานะไม่ว่าจะเป็น เนื้อดินเนี่ยเราก็อาจจะมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ผ่านมือมาเยอะนะครับแล้วก็ ส่วนเนื้อชินนะครับลักษณะของเนื้อชินแล้วก็ เนื้อว่านนะส่วนมากโดยส่วนใหญ่ที่ได้มาก็จะเป็นพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กแล้วก็เป็นพิมพ์มารละวิชัยเล็ก จะไม่ไม่ค่อยเจอพิมพ์อื่นนะไม่ว่าจะเป็นเนื้อชินหรือเนื้อว่านก็จะเจอเป็นมารและวิชัยเล็กส่วนใหญ่นะครับ ก็ ก็เป็นเนื้อที่พบน้อยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับเนาะจริงๆก็ไม่ใช่ว่านจ๋าๆนะเป็นลักษณะของดินผสมว่านนะครับนะ เดี๋ยววันนี้เราก็มาพิจารณาเบื้องต้นนะครับนี่ ก็เนื้อว่านเนี่ยสำหรับวัดกระชายเนี่ยก็ต้องดูแบบ คือว่าต้องดูแบบธรรมชาติดีๆนะครับแท้ดีๆแท้จ๋าๆอย่างองค์เนี้ย เออคือจะให้ดูเบื้องต้นนะเอานี้ก็เป็นพิมพ์มารและวิชัยเล็กเนาะ หนึ่งเลยคือผมเป็นคนที่จำพิมพ์ได้นะไม่ว่า สิบองค์เนี่ยมันก็พระจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะสำหรับผมนี่คือผมจำได้ ว่า พิมพ์ถูกนะสำหรับแรกเราดูนะพิมพ์ถูกเลยเรามาดูเนื้อเบื้องต้นเนาะ เนี่ยครับ ลักษณะของรอยเหี่ยวนะ รอยย่นนะ พิมพ์ลึกนะธรรมชาติดีๆแห้งๆนะ เนี่ยก็เป็นเนื้อว่านเนาะ แข็งๆเนาะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเบื้องต้นนะแห้งๆสังเกตความแห้งความธรรมชาตินะเหมือนเป็นเหมือนเนื้อผงคุกลักอะไรมันแต่แห้งกว่าดูนะเป็นเกล็ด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 เลยเนาะ อันนี้คือเนื้อว่านที่ดีนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะนี่ นี่ของหายากธรรมชาติดีมากนะค่ะฝุ่นจับนิดนึงมีขี้แมลงนิดนึงอันนี้ก็ไม่เป็นข้อสังเกตก็คือ อ่าสิ่งพวกนี้เขาเรียกว่าธรรมชาติที่เกิดบนผิวพระซึ่งของเก๊ไม่สามารถทำได้นะเพราะว่า มันต้องใช้เวลานะครับนะคือ ไม่ได้เกิดของเก๊ทำแบบธรรมชาติเต็มเลยแต่อันนี้เขาค่อยๆเกิดค่อยๆติดติดตรงนี้นิดนึงติดตรงนี้นิดนึงใช้แห้งตรงนี้นิด เขาเรียกว่าธรรมชาติเอาธรรมชาติแน่นๆอย่างนะว่าเนาะตรงนี้ก็มีรอยตัดนะครับเป็นรอยตัด ก็จริงๆก็เป็นเต็มแผงมานั่นแหละครับก็ตัดใช้เนาะ เนี่ยด้านข้างเนาะ ตัด องค์นี้สันนิษฐานว่าจะเป็นองค์ที่สิบนะครับ ดูนะ เนี่ย เนาะ นี่นะครับนี่ ตัดแข็งแรงนะ เนี่ย เนี่ย นี่ก็เป็นรอย รอยเนาะ รอยเวลาว่านปั้นเนื้อแล้วแบบจะเป็นรอยนิดนึง แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่นะดูครับนี่ เป็นธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติดีๆอย่างเงี้ย ดูหลังนะ นี่แห้ง แห้งๆอย่างเงี้ย จมน้ำไหม หนักนะ อืม น่าจะจมนะครับองค์เนี้ย เพราะบางองค์ องค์นี้น่าจะผสมดินเยอะนะ จมนะ บางองค์ก็เบา แต่องค์นี้หนักนะครับ หนัก หนัก เนาะ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูอีกทีนะ เป็นพระที่หายากนะ ครับ ธรรมชาติแน่นๆ แห้งๆ เห็นไหม เนี่ย ลั่นๆ เงี้ย คือเขาเป็นดินผสมว่านนะ ดูลั่นๆ ดูบริเวณนี้เห็นไหม พี่สังเกตว่าจะเป็นนูน นูน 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 เป็นเกล็ด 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 คือเป็นลักษณะของเนื้อ เนื้อแล้วก็เนื้อ เนื้อคือ อ่า เนื้อที่ไม่เข้ากันอ่ะ เนี่ย คล้ายๆ เวลา เวลาที่เป็นเนื้อแห้งมากๆเนี่ย เขาก็เกิดการหด การเหี่ยว ไอ้พวกเนื้อที่แข็งๆเนี่ยก็จะแบบยังไม่หดไม่เหี่ยว ไอ้เนื้ออ่อนก็เหี่ยว ทำให้เกิดเป็นลักษณะของ อ่า เกล็ด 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 อย่างเงี้ย เราดูพิมพ์เนาะ นี่ฮะ เราดูพิมพ์นะ ดูดิ ความคมมันเห็นไหม ขนาดเป็นเนื้อว่านเนี่ยยังมีความคมของแขนนะครับ เห็นไหม เส้นสองเส้นเนี่ย เส้น อ่า น่าจะเป็นเส้นจีวรเนาะ เราสังเกตตัดลงก็ยังชัดเนาะ เห็นไหมครับ ขนาดสึก สึกขนาดเนี้ยดูมิติพระนะ ดูนะ เนี่ย มีความคมความลึก ไม่ว่าจะสึกยังไงก็ยังมีความคมให้เห็น อ่ะ วันนี้สำหรับวันนี้ผมก็แนะนำเนาะ สำหรับพระสิบชาติกุวัดกระชายที่เป็นเนื้อว่านนะครับนะ ก็แนะนำให้ซื้อเช่าที่เนื้อแห้งๆนะครับ ธรรมชาติดีๆ แห้งจัดๆ ก็ ก็จะได้พระดูง่ายนะ ก็ต้องเช่าดูง่ายก่อนเนื้อว่านเนี่ย อ่า เป็นเนื้อที่ อ่า ทำดี ทำเก๊ดีเนาะ เราก็ต้องเช่าเนื้อดีๆ สำหรับพระวัดกระชายก็มีเนื้อดิน เนื้อชิน เนื้อว่านนะ สำหรับ เนื้อชินและเนื้อว่านนี่ก็จะหายากนะครับนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆครับ